เราให้ความใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต ใช้มาตรฐานเหนือกว่าการผลิตเครื่องสำอางทั่วไป มีคุณภาพ ปลอดภัย ปลอดเชื้อ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนสุดท้าย ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากล เครื่องหมายรับรองมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ อาเซียน จี เอ็ม พี คือมาตรฐานในการผลิตเครื่องสำอางที่มีความปลอดภัยและมีคุณภาพในระดับสากล ไอ เอส โอ สองสองเจ็ดหนึ่งหก คือมาตรฐานของการผลิตเครื่องสำอางที่ดีตามกฎระเบียบของสหภาพยุโรป ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า คือมาตรฐานในการควบคุมและการตรวจสอบคุณภาพสินค้า ก่อนเข้าพื้นที่ในส่วนผลิต ผู้ปฏิบัติงานทุกคนจะต้องผ่านเครื่อง Air Shower เพื่อลดและกำจัดปริมาณฝุ่นที่ติดมากับตัวให้ได้มากที่สุดก่อนเข้าพื้นที่สะอาด เครื่องผลิตเราเลือกใช้เป็นแบบ Ultra Homo Mixer เป็นรุ่นและแบบเดียวกับโรงงานผลิตเครื่องสำอางชั้นนำของประเทศเกาหลี เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ส่งถึงมือลูกค้ามีคุณภาพที่ดีและมีความปลอดภัยสูงสุด